โอ้รถบรรทุกช้าง
วันนี้ถูกอย่าง
รัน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  เออ ตึกตึกโอ้ อย่ารีบค่ะลูกค้าแคชเชียร์กำลังคิดให้อยู่ค่ะ น้องภพเปลี่ยนชุดมั่วตัวเลย mix and match หรือเปล่าลูก รถรถนี่เขาต่อเป็นรถไว้อะมีคนต่อไว้ใช่ไหม เนี่ยมีคนต่อรถไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
เออเฮ้ยต่อน่ารักอ่ะ น้องภพเลยไม่ต้องต่อเองเลยลูก
นี่นี่นี่
น้องภพยังต่อไม่เป็น
นี่ป๊าป๊าต่ออันนี้ให้นี่น้องภพดู
เดี๋ยวน้องภพขับรถก่อน รถกำลัง รถกำลังจะเดินทางไปไหน ขับผ่านป่าไม่ลูกหูเนี่ยมีต้นไม้มีอะไรเต็มเลยอ่ะ โอ้ วีวอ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 ตอนนี้รถพยาบาลมาแล้ว ไหนใครเป็นคนป่วยไหนใครเป็นคุณหมอ ไหนใครเอาสัตว์สัตว์
ตุ๊กตาไง
ไหนไหนตุ๊กตามีไหมอ่ะ สักตัวไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวต้องมีคนแสดงเป็นสัตว์
อ้าวโปโยโปโยเป็นกระต่าย โอ้ยตอนนี้ ตอนนี้คุณแม่มีกระต่ายหนึ่งตัวไม่สบายค่ะ คุณหมอ คุณหมอธัญญาช่วยได้ไหมคะ โอ้ยคุณหมอกระต่ายกำลังอ่อนละโหยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิ <laughs> อ๋อนี่หมอรักษาสัตว์ใช่ไหมลูก <laughs> ดูสิดูสิอุ้ยกระต่ายตัวนี้เป็นอะไรอะคะคุณหมอ โอ้วัดวัดหัวใจวัดหัวใจกระต่ายเป็นอะไรคะ เป็นไข้หรือเปล่า
เป็นไข้
โอ้ให้กินยาหน่อยสิ
ไข้สูง
โอ้กระต่ายเป็นไข้
เฮ้ยกระเทินจิ๋ว
กระโถนเอ้ากระต่ายนั่งขี้ดิลูกเนี่ย โอ้ยให้กระต่ายนั่งขี้ <laughs> อ่าเออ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 อ่ะกินยากินยาอ่ะถูล้างมือด้วยเหรอลูก
มันคือ
มันคืออะไรคะ
ล้างมือสัตว์
ล้างมือสัตว์ <laughs> ล้างมือกระต่าย เดี๋ยวกระต่ายกินยานะเออเนี่ยอ่ะกระต่ายแบมือมากินยาอึบอึบอึบอ่ำอ่ำอ่ำเออ <laughs> กระต่ายหายแล้ว
อาบน้ำ
ขอบคุณมากเลยเอา
อาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำก่อนโอ้มีอาบน้ำด้วย ดูแลรักษาสัตว์ พอรักษาเสร็จแล้วก็ต้องอาบน้ำนะ
สบู่
เออให้สะอาด โอ้กระต่ายล้างมือเองเป็นด้วยเหรอลูก โอ้เก่งจังเลยกระต่ายตัวนี้เนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะโอ้โหกระต่ายกระโดดได้แล้วอะโอ้โหแสดงว่าหายดี โอ้โหใบรักษาขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะคุณหมอคะ ค่ารักษา
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทอู้ถูกมากเลยขอบคุณค่ะ น้องภพต่ออะไรไปได้แล้วนะลูกอุ้ยป๊าป๊าต่อรถช้าง โอ้รถบรรทุกช้าง พาช้างกลับบ้านไหมลูก มีรถบรรทุกแล้วว่าบรรทุกช้างได้แล้วว่าตอนเนี้ย ตอนนี้เราก็เอาช้างกลับบ้านได้แล้วสิ รัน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  ตัวอะไรคะ โอ้ย หล่นเลย รถพัง <laughs> รถพัง
นี้หิว
หิวอ๋อพี่ธัญญาพี่ธัญญาหนูจะไปช้อปปิ้ง โอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู น้องภพกำลังจะต่ออะไรลูกต่อลื้อๆครับ
หรือ
ลื้อครับ โอ้ไหนอื้อช้างเนี่ยแสดงว่าแถวเนี้ยจะต่อเป็นป่าเป็นอะไรได้เนี่ยเอารถขี่ผ่านเนี่ย เออ <laughs> เอ้า
อันนี้คืออะไรเนี่ย
รถบรรทุกช้างพังไปแล้วจะเอาช้างกลับบ้านได้ไงอ่ะ
พังไปแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ต่อไปจะประกอบใหม่นะน่ะ
เออ นี่นี่นี่ตอนนี้ตอนนี้แม่แม่หิวแล้วแม่แม่จะไปช้อปปิ้งเดี๋ยวแม่แม่ไปช้อปปิ้งกับพี่ธัญญาก่อนนะไป
อันนี้บ้าน
มาช้อปปิ้งกับพี่ธัญญาก่อนโอ้โหที่นี่คืออะไรอ่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะน้องๆซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่เอาเลยนี่แม่แม่จะเอาผักให้น้องภพนะโอ้ป้าเอาผักมาสิ ตอนนี้จะซื้ออะไรบ้างเอาซื้อช้างหนึ่งตัวเฮ้ยไม่ได
ช้างอะไรอ่ะ
้ ช้างไม่ได้นี่องุ่นเขียวองุ่นม่วงอ่ามีไข่ดาวไส้กรอกอ้าวให้แคชเชียร์คิดตัง
ติดเอ้ามันต้องมีถุงอ่ะ
แคชเชียร์คิดตังก่อน
ติด
อ่า
ตึกตึกตึกแคชเชียร์คิดตังตึกตึกตึกโอ้ อย่ารีบค่ะลูกค้าแคชเชียร์กำลังคิดให้อยู่ค่ะ ตึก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 โอ้โห
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะคุณแม่จ่ายอ๋อได้ของใส่ถุงกลับบ้านหรือยังคะ มีเงินทอนไหม โอ้โหเงินทอนไม่มีสักบาทเลยเนี่ย <laughs> มีแต่ลิ้นชักเปล่า โอ้พี่ธัญญาจ่ายตังค์แล้วกินเลยยำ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 โอ้โหใส่กระทะด้วยองุ่นทอดเหรอลูกโอ้โห โหโหอะไรอะไรไหน
ไปไป
จะเอาเครื่องคิดคิดเงินหรอ
ไปเร็วไปเร็วนี่นี่นี่น้องพบนี่
นี่นี่นี่น้องภพเขาสนใจเชลฟ์นี่เชลฟ์ที่ขายนมนี่จะเอาใช่ไหมลูกเออ ไปอิ่มยัง ตอนนี้อิ่มยังมีธนาคารด้วยนะ นี่น้องๆเห็นไหมมีธนาคารด้วยแล้วก็มีอันนี้บ้านตุ๊กตา doll house เนี่ย ก็มีโต๊ะเนาะ
มันไม่มีจอเลยอ่ะ
ไม่มี doll เลย <laughs> ตุ๊กตาไม่มี ตุ๊กตาไม่มีมีแต่โต๊ะ อุ๊ยธนาคารเฮ้ยตอนนี้เราไปช้อปปิ้งกันเงินหมดอ่ะเบิกตังก่อนเบิกตังธนาที่ธนาคารก่อนโอ้ยช้อปปิ้งกันเงินหมดเลยมาเบิกตังก่อนป๊าป๊าเบิกตังเท่าไหร่เดี๋ยว
ฮัลโหลโทรหาโทรหาพี่พ้นหน่อย
นาย พนักงานจะคิดให้
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลอ่ะแม่ขอเบิกตังห้าร้อยค่ะ ตังห้าร้อยค่ะ
อะไรวะตังอ่ะ
มา ได้ยังได้ยังโอ้ขอบคุณค่ะดีแล้วได้ตังค์แล้วตอนนี้มีตังค์ไปซื้อของแล้ว <laughs> ช้อปปิ้งกันจนตังค์หมดเลย โอ้เป็นโจรเหรอเฮ้ยเรากำลังทำ ธุรกรรมกันอยู่ในแบงก์โอ้น้องภพก็เป็นพนักงานเหรอลูก พนักงานไปยุ่งกับเครื่องคิดตังค์เขาทำไมอ่ะ
เออนะ
เฮ้ยนั่นเอาเฮ้ยโจรไปขโมยเงินเอาแล้วใครจะเป็นตำรวจเนี่ยมาแล้วโอ้โย
วิ่ง
วีวอวีวอตำรวจมาจับแล้วอุ้ยชนชนชนตำรวจจับแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้เป็นธนาคารธนาคารอยู่นี่หว่า <laughs> เป็นตำรวจนะไปนู่นแล้วตำรวจวิ่งไล่จับโจร
นู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่น้องพบนี่
นี่หมุนตรงนี้ได้ นี่
พบนี่น้องพบนี่ ครบครับ อ่า เออนี่มานับ
เอออันนี้เป็นตัว
ตัวมานับ
หมุน เออ
อ่า อันนี้คือเขาให้เขาให้ทำอะไรนะ
ให้มันหมุนให้มันลงมาเหรอ ให้มันเรียง
ให้ ให้มันเรียงเลขหนึ่งสองสามอะไรอย่างงี้เหรอใช่ไหม
เหรอหรือเป็นเป็นจำนวนรวมอะไรหรือเปล่า
ใช่ปะ ไม่รู้ดิ
จับได้แล้ว
นี่ โอ้โห จับได้แล้ว
ไหนมา
เออ วิ่งรอบเลย
ไปเข้าห้องพักทำไมไม่มีห้อง
นี่นี่นี่ อันนี้ อันนี้เป็นตัวต่อ นี่นี่ อันนี้เป็นตัวต่อ นี่ป๊าป๊า เนี่ย หัว
เฮ้ยเฮ้ย
ชุด แล้วก็กระโปรง นี่ นี่น้องๆ เห็นไหม ต่อเป็นชุดได้ นี่ต่อเป็นคนเนี่ย เนี่ย คน คนน่ะ ใส่ชุดนู่นนี่นั่นได้หมดเลย เออ นี่ต้องชุดนี้ นี่นี่ต้องชุดนี้ นี่ใช่
นี่
เออ
แล้วก็ชุดนี้ ถูกต้อง
อินเดียนแดงเหรอ
นี่อันนี้ชุด
เออ อันนี้ต้องชุดนี้ เออ นั่นนั่นนั่นน้องภพ <laughs> น้องภพเปลี่ยนชุดมั่วตัวเลย
นี่ชุดนี้
<laughs> Mix and match หรือเปล่าลูก
ลืมนะเลขหนึ่งไปนะ
Mix and match นี่น้องๆ ตรงนี้นะมันมีตัวต่อตัวเลื่อนอะไรให้เพียบเลย อันนี้นี่ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ พี่ไปนู่นหนูก็ไปด้วย เทมโพลีน
เอ้ยนู่นนู่นนู่น
วิ่งไม่หยุดเลย โอ้ นี่โซนเทมโพลีน เรากลับมาโซนเทมโพลีนอีกรอบหนึ่ง โอ้ พี่ประโยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ วิ่งรอบเลย ว้าย ดึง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 ชุดบัสอุ้ยระวังหัวหนู <laughs> เออ นะจับโยนลงไปง่ายกว่าลูก <laughs> ง่ายกว่ากระโดดโยน สลัมดัง สลัมดัง เจอ โอ้โห แหม จับหย่อนเลยเนาะ <laughs> น้องภพก็ถือลูกบอลวิ่งตามพี่อย่างเดียวเลยป๊าป๊าเข้าสักลูกไหม เอาเข้าแล้วเหรอ โอ้โห โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้โห พี่เขาไปเล่นปีนเขากัน จะไปดู จะไปดูโอ้พี่ประโยชน์ปีนไปถึงนู่นแล้ว
เอาล่วงล่วง
ต้องมีคนช่วยดึง นู่นนู่นนู่นพี่ประโยชน์ขึ้นไปถึงนู่นแล้ว พี่เจ๊กก็ถึงยอดเขาแล้ว โอ้ ปีนได้สูงวะเนี่ย อ่า พี่ธัญญาจะปีนเขาบ้างแล้วนะ โอ้โห พิชิตยอดเขาได้แล้ว <laughs> เฮ้ เออ <laughs> สนุกตอนล่วงเนี่ยแหละ เห็นเขาเห็นเขาทำจะทำมั่ง นี่พี่ธัญญารอบสอง อันนี้พี่ธัญญารอบสอง เออ สั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่ง เดี๋ยวหลบพี่ก่อนน้องภพอ่ะ อ้าววันนี้เราก็เล่นกันสนุกสนานแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องภพทำคลิปดีๆ สนุกๆ ต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายเพื่อนๆครั
บ๊ายบายน้องภพบ๊ายบาย
บ บ๊ายบายครับ เออ